พฤติกรรมของน้ำมันหล่อลื่นในวงจร น้ำยา แล้วก็ การทำปฏิกิริยาระหว่างกันนะในเชิงกายภาพเนี่ย กับสารทำความเย็นเนี่ย ก็เป็นปัจจัยหลักนะครับ ในการออกแบบวงจรนะโดยทั่วไปนะครับ แล้วก็ เป็นปัจจัยหลักในการออกแบบคอยเย็นนะครับ ถ้าเกิดมองให้มันเฉพาะเจาะจงลงไปนะครับ ควรจะ โน้ตเอาไว้นะครับว่า ความสามารถในการละลายของแอมโมเนีย ใน สารหล่อลื่นเกือบทั้งหมดเนี่ยต่ำมากโอเค ก็แปลว่าสำหรับแอมโมเนียนี่เป็นตัวพิเศษนะว่าความสามารถในการละลายใน สารหล่อลื่นเนี่ยมันต่ำนะครับ